สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับรถ Toyota Trueno AE86 นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ได้มาแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่าครับไป มาครับ และในที่สุดเราก็ได้กันมานะครับ Toyota Trueno AE86 นะครับ มาจากในเรื่อง Initial D นะครับ เป็นรถของพระเอกนะฮะที่ได้มาจากพ่ออีกทีหนึ่งที่ต้องใช้คันนี้ขับไปส่งเต้าหู้ที่อีกฟากหนึ่งของเขาอากินะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันแต่งอะไรกันได้บ้างนะครับ เครื่องยนต์ก็ทั่วๆไปนะ Intake ใส่เข้าไปครับ เปลี่ยนกรองอากาศเสียงหวานเลย โอเคอัดสุดครับ เสียงนี้ไปเลยแล้วกันนะ แคมสุดครับ ใส่วาล์วเข้าไป เสื้อสูบเอาให้สุดครับ ลูกสูบเอาให้สุดครับ เบรกเอาดีที่สุดไปเลยนะครับ ปั๊มหน้าหลัง ช่วงล่างชัก ซักอะไรดี street หรือสปอร์ตดี ปอร์ตไปแล้วกันนะครับ ที่ roll bar ใส่ไปครับ roll cage ใส่ไปด้วยครับก็มาดูระบบเทอร์โบดีกว่าครับ ใส่เทอร์โบแล้วกันนะครับ ขับ4ล้อไป เกียร์7 speed ครับ ยางเป็นสปอร์ตไปแล้วกันนะครับ ล้อแม็กนะ ล้อแม็ก ล้อแม็ก ล้อแม็กหาไม่เจอนะครับ ใส่นี้ไป เพิ่มขนาดวงล้อนิดนึงนะครับ เป็น 15 นะ 15 นิ้วนะครับ มาดูชุดแต่งกันดีกว่าครับ bumper หน้านะ ไม่คิดว่า Forza จะทำมาให้นะครับ bumper หน้าแบบมีไฟตัดหมอกนะครับ เราจะเน้นสวยหรือจะเน้นแรงครับ เราเน้นสวยนะครับ ข้างหลัง status บวกเพิ่มเยอะนะครับ ไม่ใส่ bumper หลังครับ ไม่ใส่ครับ เพราะพระเอกมันไม่ใส่นะ เกิร์ดไม่ใส่ครับฝาโปร่งใส่ไปครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับในส่วนของเครื่องยนต์จาก 128 แรงม้าครับ เพิ่มขึ้นเป็น 376 แรงม้า น่าเศร้าจริงๆเลย ทำเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำสีกันนะครับ สีไหนแจ่มๆบ้างนะ แหม ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีเลยนะครับ มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะ เอาไหนดีนะครับ เอานี้ไปแล้วกันนะ มาครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยจริงๆนะครับ เสร็จจริงๆนะ คล้ายๆนะครับ คล้ายๆเลยนะ เนี่ยความเท่นะครับ เท่จัด โอเคไหม โอเคแหละ แจ่มเลยนะครับ ดู top speed หน่อยได้เท่าไหร่นะ โอ้200อยู่นะ นี่ภายในคลาสสิกฮะ เสียงเครื่องหวานๆ เครื่อง 4AG ครับ อัดสุดนะ ใส่มา7เกียร์ครับ วิ่งเกือบ300นะ โอเค แจ่มเลย เดี๋ยวไปเจอกันสนามแข่งดีกว่านะครับผมไป มาครับ Trueno Sprinter นะครับ AE86 นะ FX Twin Cam นะครับพูดอะไรเยอะแยะนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ มาครับค่ำคืนแห่ง downhill นะครับ เป็น event lap ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ โดนชนเลยมาถึงนะ จริงๆมันต้องไปทางโน้นนะฮะ <laughs> รีบไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ อัดไปให้เต็มที่นะครับลงเขา เบรกเบรกเบรก เบรกเบรกเบรก โอเคไปครับ มา เริ่มแล้วครับลงเขา เบรก สวยงามจริง โอ้โห โอ้โห จะหูอะไรข้างหน้า ไปครับ เท่จริงเลย เบรก ไปครับ มีคนตามมาเต็มเลย สงสัยตั้งค่าง่ายไปหน่อยนะครับโอเคไปก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ ไปครับ นี่ สวยๆเฮ้ยแหกแหกแหก โอเค เฮ้ยมันเยี่ยมเลยเนี่ย มันเยี่ยมเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย สมกับที่ซื้อมาราคาแพงมากนะ แพงสุดๆตอนนี้ก็ราคาลงแล้วนะครับแต่ก็ยังแพงอยู่ดีนะเป็นล้านเลยนะครับล้านเครดิตนะ โอเคครับ เป็นยังไงต่อ เรียบร้อยเลย เอาใหม่ เบรก เบรก ไปครับ เบรกอีกนิด โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้มันเป็นทางลาดอยู่วิ่งสบาย สบายอยู่ครับ แต่ก็วิ่งดีเกินคาดนะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะวิ่งดีขนาดนี้นะ จะ ออกนอกลายไปบ้างนะ ไปครับ ไฟต้องติดทุกโค้งครับ เพื่อความปลอดภัย มา โอเคครับ ร้านเต้าหู้ฟูจิวาระมาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ ว่ายังไง เหงาเลยครับ ไปกันต่อ มา ชนไฟเป็นหนึ่งดวง ไปครับ สวย สวย โอ้ย เกือบไป เกือบทะลุ แรงกันนะเนี่ยเรา ไม่แรงได้ไงครับอัดเทอร์โบลูกหนึ่งฮะ เทอร์โบลูกใหญ่ด้วยฮะ แม่ เยี่ยมจริง อวยเกินไปครับเพราะว่าความชอบส่วนตัวนะ เป็นอนิเมะที่ผมชอบดูมากครับ Initial D ครับ ไปครับ ถ้าใครได้ดูต้อง อยากเป็นทาคุมิแน่นอนครับด้วยความเก่งของเขาในการลงเขานะ ไม่เคยแพ้ใครนะครับ นอกจาก Evo 3 นะตอนนั้นเครื่องระเบิดไปนะ มาแล้วเส้นชัย มาแล้วครับ เรียบร้อย เอาละครับก็เสร็จกันไปครับกับด่านแรกนะครับ downhill นะครับลงเขา ไปเจอกันด่านต่อไปดีกว่าครับด่านเมื่อกี้เงียบไปหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปเล่น street race กันดูนะครับว่าวิ่งกับรถคันอื่นนะมันจะเป็นไงกันบ้างนะไป มาครับมาลอง street race กันดูนะครับจะไหวแค่ไหนนะ Apex Twin Cam นะครับ16 วาล์ว เครื่อง 4AG โอ้ย เจอรถสปอร์ตนะข้างหน้าเป็นซุปเปอร์คาร์ ไปครับ สีเขียว Lamborghini Tecnica เดี๋ยวนี้ถึงกันไล่บี้ Lambo เลยโอ้ยเบรกไม่อยู่ โอ้ Civic ตัวใหม่ สีฟ้าสวยงาม อารามตา โอ้โหไม่โดน checkpoint นะครับ โอเคเข้าแล้วไปครับ ไล่บี้มาแล้วไปครับ เป็นไปได้ยังไงครับ โคโรล่า ปี85มา เบรก โอ้โหรถเต่าครับเกือบสอยไปครับ อายุน่าจะพอๆกันไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ ไปครับ โอเค ถ้าเบรกเป็นจังหวะจังหวะก็ยังพอเข้าได้อยู่นะครับโค้ง แต่ก็ไม่น่าจะแซงโหดขนาดนี้ Lamborghini เลยนะครับ แซง Lamborghini มาไกลขนาดนี้โอ้โหโดนจี้มาแล้ว โดนจี้มาแล้ว สไลด์ไป นะครับ ไปครับถึงโค้งนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปต่อ ทะลุไปเลยแล้วกันนะ ไปครับ โดนตามมาแล้ว โดนจี้มา ทางตรงยาวมิอาจสู้ ทางตรงยาวมิอาจสู้ได้ ทางตรงยาวมิอาจสู้ได้ เกือบ300อยู่นะ290 290อยู่นะเมื่อกี้ อึ้งไปช่วยน้ำเมื่อกี้ มาครับ ไป ไปครับเส้นชัย เรียบร้อย เท่จริงๆ มาครับเสร็จไปอีกหนึ่งสนามนะ สนามที่อยากลองอีกสนามหนึ่งก็เป็นสนาม dirt นะครับว่า setting นี้มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูหน่อยดีกว่าไปเจอกันสนามต่อไปดีกว่าครับไป เอาสักประมาณ cross country แล้วกันนะครับว่าไหวหรือเปล่านะ แหมเมื่อกี้วิ่งลุยมาน่าจะไหวอยู่นะครับ มีน้ำด้วยครับ โอ้ R32 ครับ GTR R32 ครับ ไม่น่าไหวแล้วดูแล้วลื่นนะลื่นเลย ลื่นเลย เนี่ย เฉเลยครับ ห้าวไงห้าว บินครับบินเหินแรก เบรก เฮ้ยสวยเฉย ไปต่อครับ มาครับฟูจิวาระทาคุมิวิ่งได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ผมนะครับ โอ้โห มีเหินสอง โอ้ย ปึ้งช่วงล่างยังอยู่ดีไหม ยังอยู่ดีครับไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะ ไปต่อครับ แหมมันเกาะทางพวกนี้ดีกว่าถนนอีกนะ โอเค ค่อยลุ้นหน่อยครับวิ่งกันอย่างนี้ อุ้ยไม่ลุ้นแล้วเบรกไม่อยู่ กลับเข้าไป เข้ามาได้ครับ ไปต่อ มีวิ่งลุยน้ำด้วยเบรกได้ไหมในน้ำ เบรกไม่ได้เลยครับในน้ำ โอ้โห จมไปครึ่งคัน ยังไปได้ต่อครับไม่น่าเชื่อ ดูดอากาศดูดน้ำดูดอะไรเข้าไปครับยังอยู่ได้ ไปครับ เส้นชัยแล้ว ก็ไม่น่าผิดหวังเท่าไหร่ครับได้ที่2นะ เอาละโอเคก็เสร็จเรียบร้อยกันไปครับกับการเล่นเจ้า Trueno นะครับ AE86 นะครับ ก็ สมความคาดหมายนะครับอยากได้มานาน ก็วิ่งได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ถึงแม้เดิมๆมันจะวิ่งไม่ได้เรื่องเลยก็ตามนะครับ เอาล่ะโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ